วันนี้ได้ผลซูชินีมาทำกินนะคะ จะใช้แป้งสาลีนมสดแล้วก็ butter รสเค็มนะคะ เอามากวนแบบนี้ค่ะ จะได้ครีม โรยออริกาโน่ค่ะ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็โบโลน่าค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลย แล้วนี่ค่ะ ครีมที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ออกมาข้นๆ แล้วก็ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะคะ เข้าตู้อบ 180 องศาประมาณ 20 นาทีได้ค่ะ ได้พริกทอดสเปนนะคะ แล้วก็ผัดเห็ดใส่ขาหมูแฮมอิเบริโกค่ะ มื้อนี้ออกไปกินนอกบ้านกันนะคะ เพราะว่าคุณสามีเนี่ยยังตัดไม้ไม่เสร็จเลยค่ะ ก็ต้องห่อไปให้กินที่นู่น บวบซูชินีอบชีสค่ะ ร้อนๆ ออกมาน่ากินมากเลยค่ะ สีสันสดใส รอให้เย็นสักนิดนะคะ เรามาโรยเกลือใส่พริกทอดค่ะ กำลังจะเดินออกจากบ้านนะคะ คุณสามีก็ขนไม้มาค่ะ เอามาไว้ที่บ้าน ก็เลยหิ้วอาหารไปกินพร้อมกันเลยค่ะ ยิ่งตอนจะออกจากบ้านนะคะ คุณปู่ก็มาพอดีเลยค่ะ ไปรับโรซี่มา เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันข้างนอกบ้านนะ คุณปู่เลยขับรถไปเลยค่ะ บรรยากาศเหมือนนั่งรถอีแตนนะคะ เข้าป่าค่ะ ป่าตรงนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยของหมูป่าทั้งนั้นเลยนะคะ เจ้าของที่เนี่ยก็ไม่ใช่ใครนะคะ ก็คือลุงคนที่แกเหมือนจะเป็นอัลไซเมอร์แล้วมาบอกมิสเตอร์นะคะว่าล่วงล้ำในที่ของแก เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะ ดีมากๆเลย บรรยากาศมันได้ แล้วก็ได้นั่งรถอีแตนประมาณนั้นค่ะ ตื่นเต้น จากบ้านเดินมาเนี่ยก็ไม่นานนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีก็มาถึงแล้วค่ะ
Sabor. Sí. ¿Qué sabor? Sabor bien, ¿no? Como yo hay montaña agua.
Juan. Ah, agua.
Que luz trabajaba en el campo. Muy bien, ¿eh? Luego voy a aparcar en la sombra y voy a dormir.
<laughs> Falta una tarta.
Oh.
กินเสร็จแล้วนะคะ ก็ปัดกวาดเช็ดถูนิดนึงค่ะ คุณสามีขอหลับสักแป๊บนึงพักเอาแรงเพื่อที่จะได้ทำงานตัดไม้ต่อไปค่ะ
Es que el vídeo también.
Poquito.
Por Dios.
Solo así. Oh, manta.
Está para abajo. La cabeza de cojones.
รอจนสามีตื่นค่ะ ก็กลับบ้านไปรับลูซี่ค่ะ ลูซี่ก็ตื่นแล้วนะคะ นั่งกินขนมอะไรเล็กๆน้อยๆ กินผลไม้ค่ะ ก็เลยบอกว่าไปหาป่าป๊ากัน ไปดูป่าป๊าตัดไม้ ไปเดินไปค่ะ เดินไป จ้า จ้า ไปเดินไป ค่อยๆเดินไปนะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะคะ แดดยังแรงเหมือนเดิมค่ะ
Grande.
กระเนอะฮะ ใหญ่ดอกใหญ่สีสวยด้วย เหมือนดอกผักบุ้งเลย
No.
<laughs>
Quiere.
ไปมาโมถามป้าป้ากัน
Llevo.
Hai un montoncillo que
ว้าว
Sabes, estoy cortando esos árboles, ¿ves? Antes tenías que estar que decía, árbol va, y decía, ¡bum!
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ นี่คือต้นใบกระวานนะ
Ya no hay nada.
เยอะมากเลยค่ะ ขึ้นเองตามธรรมชาติด้วย กลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลยค่ะ
¿Qué? Allí fue. Pues mañana va papá con la máquina a cortar todo.
เป็นไงคะ เจ็บมากไหมลูก
Por los otros,
Sí, mira, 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 mira. ตุมบาลา อะไรคะ ใครเติด อะไร ใครเติด ใครเติด
Sia.
ใครเติด
Mama. Yep.
อ้ำสุ จะได้ไม่หนาวเท้าอ่ะถอดรองเท้า
Tosta.
อ่ะฮะ
No fío.
อือฮึ
Sí.
อ่ะ
Again.
ถอดกางเกง ถอดกางเกงก่อนถอดกางเกงก่อน
Sí.
อือฮึ
Feel.
อ่าฮะเก่งมาก